ไม่มีครับไม่มีแล้วครับ พี่เขาเก็บแล้วค่ำแล้ว ป่าเดี๋ยวเราไปดูช้างข้างนอกกันนะ พี่ช้างน้อย <laughs> อุ้ย ไปดูช้างน้อยไหม ไปไหมลูก นี่ไงนี่ไงพี่ช้างน้อยไปดูไหม เฮ้ย เป็นไรอ่ะ อุ้ยน่าจะโกรธโมโหลูกเปล่า
อันนี้อะไร อันนี้อะไรนี่อะไร
ดูสิดู ถ้าลูกดื้อนะแม่ช้างก็จะโมโหแบบนี้แหละเห็นไหม
หนูอยู่ไหน
หืซีนิตดูช้างพี่ช้างเต้นนะเดี๋ยวป๊าป๊าจะร้องเพลง โยกเยกเอ๋ยน้ำท่วมเมฆ กระต่ายลอยคอ มา <laughs>
ตามไปกัน
ดูลูกช้างอ่ะดูลูกช้างที่ไหนลูก พี่สนิท
ทีนี้มาดูลูกช้างแล้ว
ดูหัสดินดิเถอะหัสดินเพิ่งคลอดนั้นอ่ะ
เดี๋ยวน้องอยู่ไหน
ฮะ
เดี๋ยวน้อง
ลุงนบยืนอยู่หน้ารถนั่นไงลูก
ช้างเยอะไหม
ไม่รู้หมดแล้ว
ไม่เลอะเดี๋ยวค่อยเช็ดทีเดียว
ต่อแล้วต่อแล้ว
เดี๋ยวค่อยเช็ดทีเดียวได้ไหม
โอ้
เฮ้ยเฮ้ยขี้ช้างออกมา <laughs> นู่นไปเล่นที่นี่ไปเล่นโยกเยกกับพี่ช้างไปนั่นไง เฮ้ย มาเร็วนี่เดี๋ยวดูที่นี่เห็นพี่ช้างเล่นโยกเยกไหม ไหนพี่ช้างโยกเยกทำไง
โยกเยกยังไงดูดิ โยกเยกโยกเยกนี่ไหมเหรอ
เขาโยกเยกทำไมอะพี่
จะแล้ว มาอยู่ไหน
นู่นหมามาอยู่ท้ายรถไปหาหมามาสิ
จะแล้วจะแล้ว
นู่นหมามาอยู่นู่นมานี่ไป เดี๋ยวไปถามเขาสิทำไมพี่ช้างโยกเยก อ้าว
ลูกนอนละ
ไปไหนไปไหนไม่ไปนะ เฮ้ยเฮ้ย ลูกมาแล้วลูกมาแล้ว นั่นลูกวิ่งออกมาแล้วเร็ว มามามา มามาออกมานี่เร็ว ออกมานี่เร็ว
พี่จัง
นะ
หืม
อะไรลูก พี่ช้างน้อย พี่ช้างน้อย พี่ช้างอยู่ไหน พี่ช้างอยู่ไหน ฮะ ไปรถ โอ๊ยไม่เอาไม่อยากไปสกปรกลูกเดี๋ยวไปทำเดี๋ยวมาม่าทำให้ อืม เท้าเลอะ ก็วิ่งไงเห็นไหมวิ่งตรงดินมันก็เลอะ
ดูกล้องนู้นไหมลูกไปดูกล้องนู้นก่อน